ลูกนอนหลับอยู่ดีๆนะคะ ก็สะดุ้งตกใจนะคะ แขนขากระตุกเหมือนฝันร้ายนะคะ อาการแบบนี้เป็นกลไกทางธรรมชาติค่ะ ที่สมองและระบบประสาทของลูกนะคะ ยังพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์ค่ะ ทารกนะคะจะรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังตกจากที่สูงค่ะ เขาก็เลยสะดุ้งนะคะ แล้วก็แขนขาเหยียดกางออกนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ลูกนะคะยังหลับตื้นอยู่นะ หรือว่าเวลาที่ลูกนอนอยู่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะสะดุ้งหรือว่ารู้สึกแบบลูกผวาขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติปกติค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าลูกเราเนี่ยนอนหลับฝันร้ายนะคะ หรือว่าเราเลี้ยงลูกผิดปกติอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสัญญาณว่าลูกเราเนี่ยกำลังโตเป็นไปตามพัฒนาการปกติค่ะ และอาการตรงนี้นะคะจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปเมื่อลูกมีอายุประมาณ 4-6 เดือนค่ะ แต่ละบ้านนะคะมีวิธีรับมือกับอาการผวาแล้วก็สะดุ้งของลูกยังไงบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ ว่าวิธีไหนใช้ได้ผล เลี้ยงลูกแบบเข้าใจแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันทุกวันกดติดตามไว้นะคะ